ข้อมูลที่น้องทำมาเลขดังนะสำหรับเลขดังรัฐบาลไทยงวดนี้นะเลขดังรัฐบาลไทยงวดนี้ใครชอบก็เลือกไปตามได้นะฮะเลขดังรัฐบาลไทยก็คือเลขที่คนหาซื้อลอตเตอรี่นะฮะหาซื้อลอตเตอรี่กันทั่วเลยหาเกลี้ยงแผงเกือบทุกแผงเนี่ยก็จะมีนะฮะเลขดังรัฐบาลไทยงวดนี้ก็จะมีแปดเก้าเลขมงคลนะฮะเลขสวยเลขมงคลแปดเก้าที่คนหาซื้อนะฮะลอตเตอรี่แล้วก็มีเลขหกสี่ หกสี่คนก็หาซื้อทุกงวดฮะเลขพศหกสี่นะฮะพศนี้นะฮะหกสี่เนี่ยคนก็หาเก็บทุกงวดสำหรับลอตเตอรี่นะครับแล้วก็มีสองแปดเลขเดือนกุมภาเดือนกุมภาเดือนนี้มีแค่ยี่สิบแปดวันนะเขาก็หาซื้อกันเหมือนกันนะเพิ่มเติมคือสองแปดเนี่ยคือเลขเดือนกุมภางวดนี้เขาก็หาเก็บกันแล้วก็มีสองหกเลขวันมาฆบูชาก็คือเมื่อวานนี้พี่ๆทุกคนนะอ่าเลขวันบุญใหญ่เลยนะพี่ๆทุกคนก็มีสองหกหกสองอ่าเลขวันมาฆบูชาเนี่ยพี่ๆทุกคนนะ มาฆบูชาเนี่ยน้องแนะนำนะ ส่วนใหญ่ที่เขาซื้อตามกันแล้วถูกเนี่ยเขาชอบซื้อกลับหัวกลับหางนะสองหกเขาอาจจะกลับไปกลับหัวเป็นสองเก้าเพราะฉะนั้นตะกี้นี้ เมื่อสักครู่นี้น้องเห็นพี่ๆบางคนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาในไลฟ์สดว่าชอบมากงวดนี้สองเก้าก็ลองเอาเลขตัวเนี้ยไปกลับหัวดูเล่นสองหกกับสองเก้าสักสองประตูก็ได้ลองกลับหัวดูกันเหนียวไว้ก่อนนะลองดูพี่ๆทุกคนนะฮะแคปจอไว้ได้สำหรับสำหรับเลขดังรัฐบาลไทยงวดนี้นะฮะเลขที่คนหาเก็บลอตเตอรี่กันหมดทุกแผงนะฮะก็ลองตามกันดูนะฮะอ่าเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ชอบตัวไหนก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เด้อพี่ๆทุกคนนะฮะอ่าแคปจอเสร็จแล้วก็พิมพ์เฮงลงมาในไลฟ์สดเป็นสิริมงคลให้กับพี่ๆทุกคนในเพจแล้วก็เป็นสิริมงคลมงคลให้กับตัวเองด้วยนะจะไปบวชแฟนที่โคราชวันที่สองถึงหกพอดีเลยสองหกเลยพี่สาวถ้าอย่างนั้นนะฮะพี่ใหม่จัดไปเลยสองหกนะฮะถ้าอย่างนี้จัดไปเลยพี่ใหม่ฮะสองหกนะครับผมอ่าลองดูนะฮะสำหรับเลขดังรัฐบาลไทยนะฮะน้องเก็บข้อมูลมาให้แล้วก็จะมีแปดเก้าเลขมงคลหกสี่เลขพศสองแปดเลขเดือนวันกุมภานะฮะสองหกเลขวันมาฆบูชานะครับผมก็ลองตามกันดูนะฮะส่วนรัฐบาลไทยแบบอัดเม็ดเดียวนะฮะ แคปอ่าเดี๋ยวดูสถิติก่อนอ่าสถิติก่อนนะฮะตัวนี้จะเป็นสถิติหวยรัฐบาลนะฮะประจำวันที่หนึ่งมีนาคมย้อนหลังสามปีก็คือหนึ่งมีของงวดวันที่หนึ่งมีนาหกสามมีของวันที่หนึ่งมีนาหกสองแล้วก็มีของวันที่สองมีนาหกหนึ่งนะฮะสังเกตสถิตินะฮะ สามปีที่ผ่านมามี บนเก้าสามแปดแล้วก็ล่างเก้าแปดก็ออกเลขมงคลเลยนะฮะสำหรับปีหกสามที่ผ่านมานี้นะฮะออกเลขมงคลเลยเลขเก้าแปด แปดเก้านะฮะออกเลขมงคลเลยนะฮะเนี่ยเลขมงคลที่น้องให้ดูนะฮะแปดเก้าเก้าแปดเนี่ย ปีกายนี้ออกนะฮะปีกายนี้ออกเก้าแปดเลยแล้วก็มีสามแปด ส่วนปีหกสองออกห้าศูนย์ หกห้าศูนย์ล่างหกห้านะฮะหกห้าศูนย์ล่างหกห้าแล้วก็ปีหกหนึ่งเนี่ยออกสี่หนึ่งห้าล่างสองเก้านะฮะสี่หนึ่งห้าล่างสองเก้าเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะลองดูแคปจอสถิติเราเนี่ยไปดูนะฮะแคปจอเสร็จพิมพ์เฮงลงมาเพื่อเอาไปประกอบการตัดสินใจในการเก็งเลขของพี่ๆทุกท่านนะฮะบางทีดูสถิติเนี่ยมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะฮะช่วยได้ในระดับหนึ่งเราจะได้ดูว่าเลขเนี่ยมันหลบไปเลขไหนกันบ้างนะฮะมันชอบออกเลขไหนกันบ้างนะฮะอ่าเราจะได้จำกัดกรอบให้มันแคบลงพี่ๆทุกคนนะก็ลองดูนะครับผมอ่า จากสถิติที่น้องดูแล้วนะฮะน้องขอวิเคราะห์ส่วนตัวของน้องเองเลยนะฮะ รัฐบาลไทยงวดเนี่ยน้องคาดว่ามันจะออกไปหลบไปเลขสองพี่ๆทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยวันเนี้ยรัฐบาลไทยเม็ดเดียวนะฮะรัฐบาลไทยเม็ดเดียววันเนี้ยผมชอบมากๆนะประจำวันที่หนึ่งมีนาคมหกสี่นะฮะปีหกสี่ปีนี้หกสี่นะฮะผมชอบมากๆวันเนี้ยรัฐบาลไทยผมขอไปสองสามแล้วกันพี่ๆทุกท่านนะอ่าผมขออนุญาตไปสองสามแล้วกันนะฮะสองสามเนี่ยผมชอบมากสำหรับงวดนี้รัฐรัฐบาลไทยนะพี่ๆทุกท่านนะขอไปสองสามแล้วกันเพราะว่า ผมว่ารัฐบาลไทยงวดเนี่ยสองมานะสองมาหรือไม่งั้นก็ติดสามมาเป็นบางประตูนะอ่าขยับขึ้นขยับลงให้เรียบร้อยนะฮะขยับขึ้นเป็นสามสามแล้วก็สองสี่ขยับลงหนึ่งสามแล้วก็สองสองกับหัว ห้าสามแล้วก็สองแปดนะฮะลองดูแคปจอแล้วพิมพ์เฮงลงมาในไลฟ์สดด้วยพี่ๆทุกท่านนะพิมพ์เฮงลงมาในไลฟ์สดเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยเด้อพี่ๆทุกท่านเราจะได้ไปดูชุดเต็มกันต่อนะฮะอ่าลองดูนะรัฐบาลไทยนะผมดูจากสถิติสถิตินะฮะพี่ๆทุกคนนะ ไม่ได้ออกมานานมากแล้วนะฮะอ่ะขอกางสถิติให้ดูเลยดีกว่า เนี่ย นับหลังลงมานะสิบงวดยอดหลังไม่อ่ะสิบสิบงวดย้อนหลังเนี่ยแทบไม่มีเลยนะฮะสองสามสามสองสองสามเนี่ยแทบไม่มีเลยสำหรับอ่าสถิติย้อนหลังสิบงวดที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีสองสามสามสองเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงนะรัฐบาลไทยมันชอบออกแบบหลบเราไปเรื่อยๆนะพอเราตาม คือ รัฐบาลไทยเนี่ยบางครั้งมันก็จะออกเลขเดิมของงวดก่อนอ่าดึงเลขเลขของงวดก่อนเนี่ยมาออกก็มีพอมันออกติดต่อกันนะน้องสังเกตดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวน้องขอกางสถิติให้ดูนะฮะ เนี่ยรัฐบาลไทยเนี่ยสังเกตดูพี่ๆทุกคนนะ เนี่ยบางทีมันจะดึงเลขของงวดก่อนมาออกเนี่ยอย่างดึงเนี่ยอย่างงวดเนี่ย ดึงดึงเลขเลขเลขเก้ามาเลขเก้ามาออกมาปุ๊บแล้วมันก็จะหายไปพี่ๆทุกคนแล้วมันก็จะไปโผล่อีกงวดถัดไปนะมันจะไม่ค่อยออกติดต่อกันเพราะฉะนั้นเนี่ยงวดเนี่ยผมถึงบอกว่าศูนย์เนี่ยศูนย์เนี่ยไม่น่ามีนะฮะศูนย์งวดเนี่ยไม่น่ามีแล้วก็เลขเก้าเนี่ยเลขเก้าไม่น่ามีแต่ถ้าเลขสามเนี่ยมีส่วนนะฮะมีส่วนอาจจะได้ลุ้นเพราะฉะนั้นก็ลองไปตามกันดูนะฮะผมคำนวณมาแล้วงวดเนี่ยสองสามเนี่ยผมชอบมากนะฮะอันนี้คือแนวทางที่ผมวางให้เนี่ยคือส่วนตัวน้องชอบแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นพี่ๆทุกคนเนี่ย ก็ลองเลือกตามกันดูชอบตัวไหนก็ลองไปขยับเล่นกันดูนะฮะส่วนตัวน้องชอบอัดเม็ดเดียวสองสามขยับขึ้นขยับลงให้เรียบร้อยนะฮะอ่าลองดูนะแคปจอเสร็จพิมพ์เฮงลงมาแล้วก็ไปดูชุดเต็มกันต่อนะพี่ๆทุกท่านเราไปดูชุดเต็มกันต่อนะฮะอ่าเลขนี้น่าจะยังไม่ปิดลับแน่นอนนะฮะลองดูนะครับผม อ่าชุดฟันสามตัวนะฮะชุดฟันอ่าชุดฟันเลขรัฐบาลไทยชุดเต็มงวดนี้นะฮะประจำวันที่หนึ่งมีนาอย่างที่ผมบอกนะเม็ดเดียวผมชอบสองสามนะรูดเน้นวันเนี้ย รูดเน้นรัฐบาลไทยงวดเนี้ยผมขอไปเลยเลขสองผมชอบมากเลขสองพี่ๆทุกคนนะฮะลองไปตามกันดูผมชอบว่าผมคาดว่าเลขสองน่าจะมาแน่นอนสำหรับงวดนี้นะฮะสองสี่สี่สองพี่ ประภาพันธ์บอกว่าสองสี่ชอบค่ะแมวคลอดสี่ตัวบ้านเลขที่หนึ่งสองสี่เอ้าเข้าเข้าทรงเลยพี่สาวถ้าอย่างนี้นะฮะไปทางเดียวกันได้นะฮะสี่สองสองสี่น้องก็มีนะฮะสี่สองสองสี่ในชุดเม็ดเดียวน้องก็วางให้อ่ารูดเน้นวันนี้ผมชอบรูดสองชุดการแนะนำมีหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด หกห้านะฮะเจาะที่น่าจะมาผมชอบมากสองห้ากับสองเจ็ดนะฮะสองห้ากับสองเจ็ดเนี่ยผมคาดว่าถ้ามาเลขสองเนี่ยก็น่าจะมาสองประตูนี้แหละไม่สองห้าก็สองเจ็ดนะฮะอ่าแล้วส่วนตัวนี้นะพี่ๆทุกคนตัวนี้เลยนะตัวนี้เลยขอขอเน้นนิดนึงนะฮะอันนี้เป็นเลขแม่ยายผมนะพี่ๆทุกคนนะอ่าแม่ยายผมบอกว่าหวยรัฐบาลไทยงวดเนี่ยออกวันจันทร์นะฮะต้องมีเจ็ดนะฮะแม่ยายผมให้มาประตูเดียวเลยแม่ยายผมผมโทรโทรศัพท์โทรคุยกับแม่ยายผมเมื่อเช้านี้นะ บอกว่าได้เลขตัวไหนมาแม่ยายผมบอกเลย เลขแม่ยายผมตัวนี้ฮะเจ็ดห้าเจ็ดพี่ๆทุกคนเจ็ดห้าเจ็ดแม่ยายผมให้มาประตูเดียวเลยนะฮะอ่าลองดูถ้าใครชอบเลขแม่ยายผมก็ลองไปตามดูได้นะฮะก็คือตัวนี้ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับผมห้าเจ็ดเจ็ดห้า สามตัวแกให้มาประตูเดียวเลยคือเจ็ดห้าเจ็ดนะฮะแม่ยายผมชอบมากรักมากเจ็ดห้าเจ็ดงวดนี้เพราะว่ารัฐบาลไทยออกวันจันทร์นะฮะแกเชื่อว่ามีเลขเจ็ดนะฮะแกบอกว่าโบราณโบราณเขาถือมาวันจันทร์ต้องมีเลขเจ็ดนะฮะแต่อันนี้ ไม่เชื่อลองตามดูได้นะลองตามดูใครชอบเลขแม่ยายผมก็ลองไปตามดูกันได้นะสำหรับเลขแม่ยายผมงวดที่แล้วนะแม่ยายผมให้มาหลุดนะมีพี่ๆ เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์สอบถามว่าแม่ยายยังอยู่ไหมนะแม่ยายผมฝากมาบอกว่ายังอยู่ดีนะยังอยู่ดีนะแกก็เลยให้มาใหม่อีกห้าเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดเพราะฉะนั้นงวดเนี้ยผมก็เลยเอามาให้พี่ๆทุกคนลองตามกันดูนะเผื่อจะชอบนะเลขแม่ยายผมนะครับผมอ่าการเบิ้ล การเบิ้ลงวดเนี่ยถ้ารัฐบาลไทยออกเบิ้ลผมคาดว่าน่าจะออกสองสองกับสามสามนะฮะชุดสามตัวตรงก็จะมีอะไรบ้างมีหกสองสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดห้าเจ็ดเลขแม่ยายผมเองนะฮะใครชอบตัวไหนตัดไปเล่นกันดูได้นะฮะตัดไปเล่นกันดูได้ชอบตัวเดียวกันก็ไปด้วยกันได้นะพี่ๆทุกคนลองดูแนวทางเนี่ยผมทำขึ้นมาเพื่อประกอบการตัดสินใจพี่ๆทุกท่านนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านถ้ามันไปตรงใจกับพี่ๆที่มีเลขอยู่ในใจอยู่แล้วเนี่ยก็เลือกไปตามได้เลยนะฮะแต่ถ้ามันไม่ชอบ ถ้าเห็นแล้วอุ้ยรู้สึกว่าเลขที่ให้มาไม่ถูกโฉลกเลยฉันไม่ชอบเลย ผ่านไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรแนวทางนี้น้องให้ฟรีทุกวันพี่ๆทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะลองดูนะใครชอบเลขแม่ยายผมก็เลือกไปตามกันได้เลยห้าเจ็ดเจ็ดห้าผมกับแม่ยายทะเลาะกันอยู่เรื่อยนะพี่ๆทุกคนเรื่องตีเลขนะแต่วันนี้ผมฝากเข้ามาให้ตัวหนึ่งแล้วกันนะเผื่อจะปังของแกนะ อ่าปกติเนี่ยทะเลาะกันประจำนะเพราะว่าไม่เคยซื้อเลขไม่เคยซื้อเลขในตัวเดียวทิศทางเดียวกันสักครั้งหนึ่งเลยนะฮะขัดลาบกันตลอดพี่ๆทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูวันเนี้ยแม่ยายงวดเนี้ยแม่ยายกับลูกเขยนะใครจะอยู่รอดกว่ากันเพราะฉะนั้นรอลุ้นด้วยกันพี่ๆทุกคนนะฮะอ่ะแคปจอเสร็จก็พิมพ์เฮงลงมาในไลฟ์สดเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วก็ลูกเพจท่านอื่นด้วยนะฮะ